Bakugan อินเตอร์สเปซ ที่นั่นคือโลกเสมือนจริงที่พวกเด็กๆทั่วโลกสามารถสนุกกับการเล่น Bakugan Battle ได้ แต่ว่าตอนนี้มารร้ายกลุ่มใหม่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้โลก Battle World ของเด็กๆแล้ว
ดีละลุยกันเลยดราโก้ Bakugan ชุด Bakugan ภาคสามการรุกรานของกันดาเลียน
運命が導く星の彼方 Let your light 闇の向こうに差し込んだ光をたどりながら走れ。心は誰にも渡さない。飲み込まれる波失うな。 Dream on Paradise 扉開け On the edge 崖縁で叫んでる。魂が赤く揺れる。 Try to win 悲しみは胸に抱き Warrior 飛び込め最強のステージ。
หมายความว่าลีโอยิปซัมเขาจากไปแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่
ทั้งที่ฉันสัญญาแล้วว่าจะพาเขากลับมา
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
เกียรติของนีโอจะอยู่ในใจฉัน และวิญญาณของนีโอก็จะอยู่คู่กับดราโก้ ใช่ไหมล่ะ ดันดราโก้
อ๋อ
ใช่แล้ว
เจ้าหญิงครับไลนัสบอกว่าโรเทลเดียกำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤต ถ้าไม่รีบกลับไปแล้วก็
ฉันมีเรื่องจะขอร้องทุกคน ช่วยเป็นกำลังให้พวกฉันทีเถอะนะ
รู้แล้วล่ะนะฟาเบีย
เอ๊ะ
พวกเราก็จะไปโรเทเดียด้วย
จะยอมไปกับพวกฉันจริงๆนะเหรอ
อ๋อ
โลกทุกแห่งกำลังอยู่ในอันตราย จะมัวนิ่งเฉยได้ไงล่ะ
ที่สำคัญ เวลานี้พวกเด็กๆชาวโลก ก็กำลังถูกพวกกันดาเลียนลักพาตัวไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
เพราะงั้นพวกเราต้องรีบเอา Bakugan อินเตอร์สเปซคืนมาให้ได้นะ
พวกเราจะไปโรเทเดีย และทำให้สงคราม Bakugan จบลงซะ
โอ้
ทุกคน
ตอนแปลงร่าง
ตายสิเจ้าสิทธิ์ไม่รู้จักระวังเลย ฉันโดนลูกหลงไปด้วยจะว่ายังไงเนี่ย นี่เรนพูดอะไรมั่งสิอย่าเอาแต่เงียบอะ
ถ้ารีบเอา element คืนมาตอนนี้ อาจจะยังทันก็ได้
หาแต่ว่าเจ้าสิ่งนั้นเข้าไปอยู่ในตัวดราโก้แล้วนี่แถมดราโก้มันก็แข็งแกร่งมากด้วยอะ
ถ้าใช้กำลังไม่ได้ก็ใช้หัวแทนสิ ต้องทำให้ดันเผลอแล้วหาจังหวะชิงตัวดราโก้มา
ฉันน่ะนะ
อย่างเธอต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ
อืม อืม อย่างนี้นี่เอง
อะไรเหรอเซเน็ตคุง
พาฉันข้ามมิติไปหาดราโก้หน่อยสิ
อืม
จะไปอวกาศหรือโลกต่างมิติตอนนี้แม่ก็ไม่ตกใจแล้วล่ะ ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะลูกดันมะ
ครับ
ดราโก้จังเองก็ระวังด้วยนะแม่ฝากดูแลดันมะด้วยล่ะ
วางใจเถอะครับคุณแม่
งั้นผมไปนะครับ
เฮ้ยทำไมโผล่มาตรงนี้ได้ล่ะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ฮะ เฮ้ย เจอแล้ว
ที่นี่มัน
ก่อนจะไปต้องบอกจูลี่ด้วยสิ
ยังไม่ได้สั่งอะได้ยัง
ได้นะ
หาเรื่องนี่แบบนี้
อะไรกันเนี่ย
มาก
โอ้ยจูลี่
อย่าลิงรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวจะรีบไปหา
ขอโทษนะครับขอจูลี่เซตสองที่ด้วย
อ๋อ yes
โอ้ขอจูลี่เซตด้วยนะครับ
yes
จูลี่เซตเหรอ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ในที่สุดก็ได้หยุดพักสักที
นี่ไอจูลี่เซตนี่มันคืออะไรเหรอ
มันคือกาแฟกับชุดโดนัทที่จูลี่ขายหน้า Access Point เมื่อวันก่อนนะจ๊ะแล้วเมนูนั้นก็เลยฮิตติดลมบนขึ้นมาเพราะจูลี่นะ
เออเออจริงสิจูลี่คือว่าฉัน
Oh no เวลาป่านนี้แล้วเหรอ ต้องไปซ้อมเชียร์สายแน่เลย
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิเธอฮะ เน่
Darling ขอยืมจักรยานก่อนนะจ๊ะ
จูลี่
แล้วจะเอามาคืนนะ
เอาเถอะนะแต่ว่ามองข้างหน้าด้วยสิ
Thank you darling เพราะงี้เราถึงได้รักจูบ ไฮจ้า
ให้ตายดิงานรัดตัวจริงๆเลยแฮะ
จะดีเหรอดัน
อะไรเหรอ
เจ้าจะมาบอกลาจูลี่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงด้วยสิยังไม่ได้บอกอะไรสักคำเลยนี่นะโอ้ยจูลี่
หืม สองคนนั่นสนิทสนมกันดีแฮะ รู้สึกจะชื่อจูลี่สินะ จุ๊บ ตกลงเป็นยายนั่นกันแล้วกัน ฮะ yes สมบูรณ์แบบเลยดูยังไงก็เหมือนยายนั่นเปียบเลย
เสด็จคุง
อุ๊ยตายจูลี่จ้ะแบบนี้ต้องทำให้ดันเผลอและเอาตัวดราโก้มาได้แน่
เฮ้ยมาถึงสักทีแล้วจูลี่อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
บอกว่าจะมาซ้อมเชียร์นี่นะอยู่ที่สนามละมั้ง
จริงด้วยดิ
Darling
อะ จูลี่
นั่นไงถ้าเราเอาเจ้านั่นมาได้
จูลี่ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะไม่ไปซ้อมเชียร์หรอกเหรอ
วันนี้โดดนะจ้า
เอ๊ะ
แทนที่จะซ้อมเชียร์จูลี่อยากนั่งคุยสบายๆกับ darling ที่รักมากกว่านะจ๊ะ
คุยเหรอที่จริงฉันเองก็มีเรื่องจะบอกเธอเหมือนกันนะ
อ้าวใจตรงกันเลยงั้นก็ let's go
เฮ้ย เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิจูลี่เดี๋ยวเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> น่านะไปด้วยกันหน่อยนะ
เฮ้ยอะไรเล่า
อ่ะ darling ตอบแทนที่ยืมจักรยานวันนี้จูลี่เลี้ยงเองจ้า
Thank you นะ
ดัน
ฮะเออเออ
อืม
ว้าว
ก็โอ้โอ้ เฮ้ย
Sorry เดี๋ยวจูลี่เช็ดให้นะจ๊ะ
แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะ
เอ้ยเท่มากเลยจ้ะดราโก้
เอ๊ะ
มีปัญหาก็ต้องแก้เอง Bakugan ธาตุไฟที่สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย
เธอพูดอะไรของเธอจูลี่
ท่าทางแปลกๆนะ
แปลกที่ไหนกันจ้าจูลี่นะชอบ Bakugan ธาตุไฟมาตั้งนานแล้วล่ะจ้ะอ๋ออ๋อ
จะไปที่ไหนกันดี
ตายแล้วมันจะมา
เอ๊ะเอ๊ะ
อัน darling ช่วยไปด้วยกันหน่อยนะจ๊ะ
ฮะอะเออเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอานะไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิจะลากไปไหน
นั่นมัน ดาลิง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรของเธอจูลี่เออเอ๊ะ
ชิ สงสัยจะเห็นแล้วมั้งถ้าไม่รีบแล้วก็
บ่นอะไรพึมพำอยู่คนเดียวอ่ะ
ดันรีบๆบอกไปสักทีสิ
รู้แล้วล่ะน่าดราโก้
เออเออคือคือเออ
เออจูลี่ คือว่าฉันจะไปโรเทเดียนะ
เออไปทำไมเหรอ
ก็ไปเพื่อหยุดสงคราม Bakugan ไงเราไม่เห็นจะต้องถามเลย
ว่ายังไงนะพูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ฉันจะไม่ยอมให้พวก Bakugan ต้องสู้กันเองอีกแล้วล่ะ Bakugan เป็นเพื่อนของฉัน
เพื่อนเหรอ
ใช่ เป็นเพื่อนคนสำคัญเหมือนจูลี่และพวก Battle Brawler นั่นแหละ บอกแค่นี้ละจูลี่ฉันไปนะ
เอาเดี๋ยวก่อนดาลิง
ฮะ
เออคือคือคือว่าขอยืมตัวดราโก้แป๊บหนึ่งได้ไหม
ดราโก้เหรอ
จูลี่อยากจะบอกลากับดราโก้ด้วยนะเพราะฉะนั้น ระแวงเราเหรอหรือว่าขอซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้จะไม่ได้เรื่องจริงๆอะ
ได้สิได้อยู่แล้ว
เออจริงเหรอเนี่ยยอมให้คนอื่นจับ Bakugan ของตัวเองง่ายๆอย่างนี้เลย อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว Darling
เอ๊ะเอ๊ะ
What?
เฮ้ยมีจูลี่สองคนเหรอเนี่ย
นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย
Darling ยายนั่นเป็นตัวปลอมนะ
ตัวปลอมเหรอ
มันต้องปลอมเป็นจูลี่เพื่อวางแผนอะไรแน่ๆเลย No จูลี่ไม่ได้เป็นตัวปลอมนะ Darling จูลี่คือจูลี่จริงๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
No Darling จูลี่แหละคือจูลี่ตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิพวกเธอ
ใจเย็นๆก่อนดัน
ทางสะดวกเข้าไปใกล้ๆแล้วฉกเจ้านั่นมาเลยดีกว่า หลักฐานว่าเป็นตัวจริงคือการที่จูลี่เป็นห่วงดาร์ลิงที่สุดไง โรเทเดียที่อันตรายอย่างนั้นจูลี่ไม่อยากให้ไปหรอก
เอ๊ะ
ดาร์ลิงจะไปโรเทเดียงั้นเหรอ
เออใช่
ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเถอะจ้ะดาร์ลิง
เออนั่นสิเนอะ
หา
คนนี้แหละคือจูลี่ตัวจริงละ
ทำไมล่ะทั้งๆที่จูลี่เป็นห่วงดาร์ลิง
อย่างจูลี่นะนะ ไม่มีทางห้ามไม่ให้ฉันไปไหนหรอก
Yes ถึงไม่ต้องเป็นห่วงยังไงดาร์ลิงก็ต้องกลับมาแน่ๆอยู่แล้วล่ะ เพราะจูลี่เชื่อมั่นในตัวดาร์ลิงถึงได้ยิ้มส่งเขายังไงล่ะ เออ เออ หนวกหูนะเชื่อมั่นอะไรกันได้ยินแล้วอยากจะอ้วกนะ
นี่เธอเป็นพวกกันดาเลียนี่
หน่อยแน่แบบนี้ก็ต้องใช้กำลังเอาตัวมาซะแล้ว ตายซะเถอะเจ้าเมืองเอ้ย
นี่นี่เบนเน็ตคุง
ก็เข้ามาเลยเซ่
Bakugan Field Open
Gate card set Bakugan shoot Pop out ลูบิน่าคอนเทสเตอร์
เอาแล้วนะ Bakugan shoot Pop out โนวาเบลสดราโกนอย
อ๋อ
ถึงเรนจะเล่าให้ฟังแล้วก็เถอะนั่นเหรอร่างวิวัฒนาการของดราโก้
อืมคงอย่างนั้นแหละ
เอาแล้วนะเพิ่มเติม ability Lost Fire
ยา
เฮ้ย พลังมหาศาลจริงๆ
เพิ่งเริ่มก็หงายท้องซะแล้วเหรอตั้งใจสู้หน่อยได้ไหมเพิ่มเติม ability Vanguard โรรา
เฮ้ย
ไม่มีทาง
หน่อยเพิ่มเติม ability Bolting Bolt
เฮ้ย
ใครจะไปยอมกันเล่าเพิ่มเติม ability Vertical Wave
อย่า
สำเร็จ
สู้กับมันซึ่งซึ่งหน้าชนะไม่ได้แน่ เอาแล้วนะคอนเทสเตอร์
อืม
Gate card open มิสตี้โซลิจูด
อ๋อ ในนี้มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นั่น นายอยู่ที่ไหน
ดราโก้นี่ทำอะไรของนายนะดราโก้
ทีนี้ล่ะตอนนี้แหละเพิ่มเติม ability Evil Copy
คอนเทสเตอร์กลายเป็นคอเดนไปแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหมดราโก้
คอเดม มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วคอนเทสเตอร์หายไปไหนแล้วล่ะ
คอนเทสเตอร์ข้าไม่เห็นเลยนะ เฮ้ย
ทำอะไรนะคอเดม
โดนหลอกเต็มเปาเลยแฮะเจ้าโง่
ดราโก้เจ้านั่นมันไม่ใช่คอเดมนะ
เฮ้ยเปล่าประโยชน์เจ้านั่นไม่ได้ยินเสียงของนายหรอกนะ
ว่าไงนะ
เอาละ ต่อไปก็เพิ่มพลังให้ ability ของคอเดมแล้วจัดการซะเลยดีกว่าเพิ่มเติม ability Phantom Bolt
เฮ้ย
ก็เฮ้ย อยู่เถอะเป็นไรไปนะขอเดม
เพิ่มเติม ability เอลแอโร่
ดราโก้เฮ้ย
ฮะ
อ้า เออเออ
หา หมอนั่นจะทำอะไรนะ
เน่ดราโก้ เจ้านั่นน่ะมันเป็นตัวปลอมนะ
เฮ้ยไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ปะโถ่ยังไม่ได้ยินอีกหรือไงนะ งั้นก็ต้อง
เอาจริงเหรอ เชื่อเลย อะไรของเขาเนี่ย
ดราโก้ดราโก้ รู้สึกตัวได้แล้วดราโก้
ดัน
เฮ้ย
ดัน
ไม่จริงนะ
ดราโก้ที่อยู่ตรงหน้านายนะไม่ใช่คอเดมหรอกคอนเทสเตอร์ต่างหากเล่า
ดัน
หรือว่าได้ยินเป็นไปไม่ได้หรอกเนอะ
เจ้านั่นคือคอนเทสเตอร์นะ
อ๋อ งั้นเหรอเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นก็ลุยกันเลยดัน
หาโกหกนะตกลงมาได้ยินจริงๆเหรอเนี่ย
ดัน
ดราโก้ เอาเลยนะดราโก้เพิ่มเติม ability รอสบานะ
เยี่ย ว้า
สำเร็จแล้ว
ขอโทษนะดันขอบใจที่ช่วย
ชิ เจ้านี่มันแข็งแกร่งจริงๆแฮะแต่ว่าถ้าเจอแค่นี้แล้วรีบเผ่นกลับเราจะซวยเอานะสิ
เธอน่ะหลอกเราไม่ได้อีกต่อไปแล้ว gate card set เอาแล้วนะ Bakugan shoot Pop out โนวาเบลสดราโกนอย
Bakugan shoot Pop out ลูบิน่าคอนเทสเตอร์ ตาต่อตาดราโก้ต่อดราโก้เพิ่มเติม ability Evil Copy
ถูกต้องแล้ว
ตัดสินใจได้ดีเซเนตคุง
ลุยเลย Evil Drago
เลิกก๊อปปี้ชาวบ้านเขาได้แล้วเพิ่มเติม ability Cross Fire
เพิ่มเติม ability Cross Fire
อะไรกันอะ
Evil Drago น่ะจะอัปเกรด ability ให้เป็นแบบเดียวกับ Drago ได้จ้า
เฮีย เฮีย
ถ้างั้นก็เจอนี่บ้าง เพิ่มเติม ability รอสบานัม
เอ้ย ย่า
ไม่มีประโยชน์หรอก เพิ่มเติม ability รอสบานัม
เฮ้ย ย่า อ้า เออ อ่า อืม
อย่าพยายามเลย
หน่อยแน่ งั้นก็ต้องเจอไอ้นี่ ถ้าคิดว่าก๊อปปี้ได้ก็ลองดู
Ready, Crossbuster.
ปัดโธ่เอ้ย บอกแล้วไงว่าจะพยายามกี่ครั้งก็ไร้ผล ของแค่นั้นน่ะฉัน เออเอา
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอ
เด็กคุงเสียใจด้วยไอ้นั่นก๊อปปี้ไม่ได้หรอก
จริงอ่ะ
เอาละนะดราโก้ New Battle Gear Set up
ย่า
เราต้องใช้เกียร์บ้างแล้ว
Ready, Sparta Blaster.
เอาเลย set up
นี่
เหนื่อยชะมัด เพิ่มเติม Battle Gear Ability ปาต้าบลัสเตอร์โซล
เฮ้ย อืม
ดราโก้ฝ่ายเราเอาบ้างนะ เพิ่มเติม Battle Gear Ability Cross Buster Neo
ย่า ย่า
สำเร็จ
ปัดโธ่แพ้จริงๆซะด้วยสิ
จะต่ออีกหรือไงเจ๊
ตลกน่ะ ฮะ ฮะ ดาริ่งชนะสินะ
มันก็แหงอยู่แล้วสิเฮ้ยเฮ้ยเออ
สมเป็นดาริ่งของจูลี่จริ
อะไรแล้วโอ้ยโอ้ย
งๆ เออ
เอาเอลิเมนต์กลับมาได้แล้วเหรอ
เอ้ยโทษทีพลาดไปนะ ทำไมเข้าใจพวกนั้นเลยเชื่อใจกันมากมายถึงขนาดนั้นแถมยังบอกอีกว่า Bakugan เป็นเพื่อนตัวเองอีกแน่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของพวกนั้น
หา
เปล่าไม่มีอะไร
แต่แย่แล้วล่ะเลน เจ้าพวกนั้นบอกว่าจะไปที่โรเทลเดียนะ
ว่าไงนะแล้วทำไมไม่รีบบอกเล่า
เออเอา เออฮะ Yes go go let's go สู้เขานะบลาเลอร์ขอบคุณมากนะครับที่มาส่ง คุณจูลี่
เราได้รับพลังจากเธอแล้วล่ะ
ทุกคนขอให้โชคดีนะ
ไปกันนะจูลี่ พวกเราไปกันเถอะ ไปโลเทเดียกันโอ้
นี่เรามาไม่ทันเหรอนี่
可能性なら広大無限、敵と出会えば一触即発、飛燕万丈立ち向かう時だよ I ready さあ始まるバンバンバクガンバンバンバクガン、君は完璧 It's alright だんだん心がだんだん燃えてく、限界なんて関係ない。バンバンバクガンバンバンバクガン、その情熱で You can do it だんだん未来をだんだん掴もう、行こうみんなで分け合い合い。
ขอต้อนรับสู่โรเทลเดียนะ ส่วนนี้ก็คือที่สถิตของเทพแห่งโรเทลเดีย ลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ บาริโอดิอุสจักรพรรดิของกันดาเลีย เขาต้องการสิ่งนี้แหละ และในตอนนั้นเรือรบที่แกร่งที่สุดของกันดาเลีย ทเวลฟ์ Order ก็ปรากฏตัวขึ้น ช่วยหน่อยเถอะดัน ต้องปกป้องลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ ตอนต่อไปศึกแนวหน้า เอาละนะอานา Bakugan ชุด แคสเซิลไนท์เตรียมตัวออกศึก